สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่น้องพี่น้องเนาะหลังจากที่คลิปเสียงตายหลังจากรายงานสถานที่ไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ครับมีโอกาสประจวบเหมาะเลยพี่น้อง ประจวบเหมาะเพราะว่าเพิ่งมีเวลาตรงๆกัน ถ้าพี่น้องจำได้เนาะพี่น้องเนาะ มีเด็กหน่อยผู้หนึ่งผู้หนึ่ง ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลพี่น้อง ถือว่าช่องบ่าวตุ้ยครับถือว่าเป็นช่องหนึ่งครับ ที่แต่คนหูจักเด็กหน่อยผู้นี้อย่างแบบอย่างมากมายมหาศาลเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวตุ้ยขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยพี่น้อง ที่ นำพาให้ไปหูจักเด็กน้อยผู้นี้ครับ มีโอกาสบัดนี้มาถามไทยก่อนพี่น้องเห็นออกแต่ทางอื่นบ่เคยออกซองพอดจากเถื่อตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเห็นแต่ผ่านๆ พี่น้องคิดว่าไผพี่น้อง แม่นครับ เป็นใครไม่ได้ครับ นอกจาก สวัสดีครับยายเวอร์
สวัสดีครับผมเงาะน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอ้ยลูกไส้ตัวนี้
ครับ
โอ้ยลูกไส้
<chuckles> ครับพ่อ
เขาก็เห็นกันตลอดแต่
ครับผม
ผู้หนึ่งกันยากเรียกผู้หนึ่งกันโน่นนี่เนาะแจ้งเถียนนะเนาะ
ครับผม
บักลา บ่ได้ออกซ่องพ่อเป็นทางการตั้งแต่ตอนสอบมันอยู่โดมเนาะล่าสุดเนาะแม่นบ่
แม่นครับประมาณ
จักเดือน
แปดเก้า แปดเก้าเดือนได้
ไม่ มาถิ่มพอคักแท้ อ่า
ประมาณแปดเก้าเดือนได้ครับ
จำได้บ่เนี่ย ซ่องนี่จำได้บ่ บักหลายกล่างมากมือแรกๆนั่น
จำได้ครับ ครับผม
เท่าความด้วย
ก็ ช่องพาให้คนรู้จัก แล้วก็ให้คนได้ติดตามมาตั้งแต่อยู่โดมเนาะครับเนาะ
ยกลังมาเนาะ
ยกลังมา
<laughs> ของเต็มอยู่
ครับผมก็ ถือว่า ถือว่าเร็วนะครับผม บ่บ่คิดว่าเจ้าของสิอยู่ได้โดนปานนี้
เร็วทีละ พ่อว่าสิเว้าอยู่นะ
ครับ
พ่อคิดว่าเงาะสิอยู่มุมปีบ่เนาะมุมฤดูกาลบ่เนาะ อันนี้คิดว่าอยู่ได้บ่เนี่ยอีกสิบกว่ามื้อนี่
บักหล้าว่า ก็อยู่ได้ครับ
อื
ก็ขอบคุณทุกทุกกำลังแรงใจ
ม โดยเฉพาะพ่อโจ
โดยเฉพาะพ่อโจ้
แม่น
ที่เป็นผู้ ผลักดันมาเรื่อยเรื่อย
อื
นะครับ
ม
เป็นผู้บอกผู้สอนมาเรื่อยเรื่อย
อืม
เพราะว่า
อืม
ก็สิอยู่นำพ่อ
เออ
ครับผม อยู่นำพ่อโจ้
เท่าที่อยู่ตอนนั้นเนาะ
แม่นครับ
จำได้บ่มาเมื่อแรกว่าไหนว่า ผมอยากดังผมอยากหูจักขึ้นผมอิงผมอยากให้คนหูจักแม่นบ่
ครับผม
จำได้บ่
จำได้ครับ
แล้วซุมื้อนี่เป็นจังไดอ่ะเป็นคือแบบอย่างที่พูดไหมไปไสมาไสพี่น้องขอถ่ายรูปคนหูจักลูกบ่เอา
ก็
บ่ให้ฟังดู ซุมื้อ
มันก็มี
มีบ่
มี มี ผมว่ามีซุหม้องเดะพ่อ
ว่า
มีซุหม้องเดะที่แบบ ผม ผมภูมิใจนะครับผมที่
เออเว้าดูเอา
ที่ ที่เพิ่นว่า อุ๊ย เงาะน้อยตัวนี้
เออ
ผม มัน มันตื้นตันใจหม้องนี้แหมพ่อ
วาง
ที่เขามาที่ นี่คือประสบความสำเร็จแล้ว คืออยากให้เพิ่น
ส่วนหนึ่ง
นี่คือประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้ว
เออ ที่เฮาหมายหมายไว้เนาะคิดไว้ว่าอยาก
ที่ แม่นครับผมที่มา
ให้คนรู้จัก
แม่นครับ ที่แบบ เอ้า เพิ่นก็รู้จักอยู่ตั่วหนิ
คนไทยรู้กันบ่มีคนไทยแทบทุกที่
แทบทุกที่ครับ
เอ
ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ยังจำกันได้นะครับ
เออจำอะจำแล้วลูกญาติแต่ลูกน่ะจำบ่ได้เขาว่าญาติแต่เขาว่าเงาะเปลี่ยนไปเงาะหยิ่งเงาะไม่รู้จักไหว้ไม่รู้จักใครแม่นอีหลีบ่ล่ะไม่รู้จักใครแม่นอีหลียิงอีหลีบ่ล่ะบ่
บ่แม่นว่าบ่รู้จักผู้ใดครับบางทีไอ้ผมก็บ่รู้ว่าเป็น
อ่า
เอฟ ซี เรา ผมก็ไหว้ซุคนเดะครับ
หรือว่าเป็นคนในวงนำก็บ่จักบางคนแม่นบ่
แม่นครับ ผมก็ เอ้า แนว เอฟ ซี เราเพิ่นย่างเข้าย่างออกดู๋เนาะพ่อเนาะ
เออเออ
ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใด จักผู้ใดเป็นผู้ใด
เออ
บางที บางทีผมก็ฟ้าว ฟ้าวนำหยังเว้ย
เออ
ฟ้าวนำขึ้นร้าน
เออ
บางทีผมก็ย้านบ่ทันอิหยังผมก็เลยว่า
เอออัน
เออ ผม ผมก็คิดอยู่ ผม ผมอยากไหว้อยู่แต่ว่า
เพิ่นมาหลังฮ้านเพิ่นเอาฟ้าวแม่นบ่
บาง เพิ่นมาหลังร้านเราฟ้าวผมก็ฟ้าว
เออ
ผู้ใดก็ฟ้าว
เออ
บางทีคันได้ไหว้ คันได้หวัดดีก็สวัสดีเพิ่นอยู่ครับ
เออบ่ได้ว่าลืมตัวบ่ได้หยิ่งบ่ได้หยังเออ
แม่นครับ บ่ได้ว่าลืมตัว บ่ได้เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นครับ
เออยามว่างๆนี่คือบ่มาบ่
ครับผม
<laughs> โอ้เว้าหยอกเว้าหยอกเอ้าบัดนี้เฮาก็เป็นแบบคือแบบรู้สึกว่าเฮาแบบว่าเฮาอยากให้มีคนรู้จักเนาะที่ว่าบักหล้าเว้าก็ปั๊บมันก็เป็นไปแล้วส่วนแล้วแล้ว
ครับผม ครับ
บัดนี้ส่วนนี้เด้อลูกส่วนที่สำคัญคือเฮามีเงินมีทองเก็บบ่มีรายดงรายได้ขึ้นบ่มาอยู่สาวน้องสาวน้อยแบบอย่างที่เขาคิดอย่างที่นี่เอาเว้าให้เพิ่นฟังเว้าซ้ำเว้าได้ลูกเขาก็บ่ได้ว่าให้เป็นจำนวนเงินดอกหมายความว่าชีวิตเราดีขึ้นไหมรู้สึกพ่อแม่เฮาโอเคบ่
คือ
เอาเว้าให้ฟังดูเอา
เหมือน เหมือนเจมส์ จิราเนาะพ่อเนาะ
เออเว้าไปโลดความคิดของเจ้าของ
ผม ผมว่ามันพลิกชีวิตผมเลยครับ
เอาเว้าเลยลูก
พ่อ มันชิ พลิกชีวิตผม ญ้อน ญ้อนหยังรู้บ่ ญ้อนผมบ่เคยมีอิหยัง
เออ
แล้วก็ผมก็พอ พอมีเงินส่งให้พ่อแม่
อื
มีเงินเดือน
ม อืม
มีรายได้เข้าบ้าน ก็พอได้ให้พ่อกับแม่ใช้
ถึงมันสิบ่ตุ้มสิบ่ได้มากมายอลังการ
แม่นครับ
แต่ก็ภูมิใจว่าเฮาอย่างน้อยเฮาอายุส่ำนี้
แม่นครับ
เฮายังอั่นเฮาคิดไว้ว่าเฮาจะมางั้นน่ะพ้องซอยพ่อแม่
ครับผม
ก็ตามที่คิดไว้ก็โอเคเนาะ
โอเคครับ
อืมดีขึ้น
มัน มันพลิก พลิกชีวิตผมเลยครับ
บอกขนาดนั้นเลยติ
พลิกชีวิตผมเลย
อืม
ผม อยู่ อยู่บ้านก็บ่ทันมีบ้านนะครับ
เออ
ผม ผมบ่ทันมีบ้าน แล้วก็
จำได้อืม
บ่ทันมีอิหยังเลยก็ว่าได้ครับ
อืม
อาศัยอยู่กับ กับไอ้บ้าน บ้านยาย
อืม
อา อาศัยอยู่กับยาย
อืม
พ่อ พ่อกับแม่ก็บ่ถือว่ามีฐานะดีอิหยัง
อืม
นะครับพ่อ
อืม
ก็ ผม ผมภูมิใจในระดับหนึ่งครับผม ที่ผมได้หาเงิน
เออ อืม
หาทองให้พ่อใช้
อืม
นี่ล่ะครับผม ชีวิตมีความสุขแล้วครับ
แม่นบ่
บ่มีหยังหลายครับ
ก็แล้วบัดนี้ถามแหน่บัดนี้มันเป็นอย่างที่คิดบ่มันสวยหรูอย่างที่คิดบ่เจอทุกอย่างเลยใช่ไหม
เจอทุกอย่าง
ฝนฟ้า
แม่น
แดด
แม่นครับ
แดดบ่มีหม้องห่มอยู่
แม่น
ฝนตกบึมบั่มบึมบั่ม
แม่น
เจอดรามงดราม่าโน่นนี่นั่นเจอมาหมดทุกอย่างเลยแม่นบ่
ก็
เอาเว้าให้ฟังแม่นบ่ทุกอย่างตอนนี้เจอมาหมดแล้วใช่ไหม
มัน หมด ก็รู้สึกว่าหมดทุกอย่างแล้วนะ
คือเจ้าของคิดบ่เอามันสวยหรูอย่างหรือว่าเอาถามความรู้สึกเจ้าของ
มันก็บ่ได้สวยหรูที่อย่าง อย่างที่คิดไว้นะครับ
เออ
ที่มาอยู่หมอลำ
เออ เออ
บ่ได้สำบาย บ่ได้
เออ
หรูหราอิหยังนะครับ บ่ได้มีแบบนี้ก็จั่งว่าเนาะครับผม ไอ้นอนกลางอิหยังเกาะที่ว่า
นอนนอนกลางดินกินกลางทราย
แม่นครับ
ต้องอยู่ด้วยใจที่เขาบอกว่าต้องใจฮักแม่นแม่นมาเนี่ยจำคำพ่อโจแม่ว่าแม่นบ่ต้องอยู่ด้วยใจดีบ่
แม่นครับ จำได้ครับ แม่นครับ
ถ้าใจ
ใจรัก ใจรักมักม่วนครับผมว่า
ถ้าใจบ่รักนี่ตายแม่นบ่
เรียบร้อยครับ
เห็นหลายคนแล้วแม่นบ่
มันก็พอผ่านผ่านตามาหลายครับ
<laughs> เออ
ผมก็บ่คิดว่าผมสิมาอยู่ได้
เออ
สิจบฤดูกาลแล้วครับ อีกสิบกว่ามื้อนะครับ
อืมอืม
ผมก็ นี่แหละครับ ผมก็ยอมรับในตัวเจ้าของอยู่ครับว่า ผมต้องเฮ็ดให้ได้ ผมต้องสร้างให้ได้
อืม บ่ได้ว่าอยากชนะไผต้องชนะตัวเอง
บ่ได้ว่าอยากชนะผู้ใด บ่ได้อยากแข่งกับผู้ใดเลยครับ
ต้องชนะเจ้าของตัวตัวเองเด้
แม่นครับคืออยาก
อืม
อยากสู้กับตัวเอง อยากสู้ อยากสู้ไปกับวง
เออ โอ้
อยาก อยากเฮ็ดอิหยังหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะครับ
อืม ดีดีดี
คือเราเกิดมาเราต้องเฮ็ดให้ได้
โอ
บ่มีผู้ใดเฮ็ด้มาแต่เกิดดอกครับ บ่มีผู้ใดเป็นมาแต่น้อยน้อยดอก
แม่นบ่ แล้วข่าวลือเด้ซะข่าวลือว่าเงาะน้อยสิลงน่ะยอมแพ้แล้วว่าสิลงบ่สิบ่มาฤดูกาลหน้านี่เว้าให้ฟังดูแม่นแม่นอีหลีบ่อยู่บ่หรือว่าจั่งใดสู้ต่อหรือว่าสิลงอีหลี
มันต้องมาหัดใหม่ ผมสิสู้ต่อครับ สู้ต่อจนเพิ่นสิว่า เออ บักหล้าบ่ต้องมาแล้วเด้อ
เอาจั่งซี้บ่
เอาจั่งซี้เลยครับ
เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตอนนี้ให้อยู่ไสก็เฮ็ดให้ตำแหน่งหรือว่าตรงนี้ก็ตอนนี้สู้ไปแม่นบ่
ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ สู้ครับ ผมสิสู้ไปนำพ่อโจ้ครับ
อื
สิสู้ สิสู้ไปนำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราครับ
ม สุดยอด สุดยอด
คือผมจำตอนที่พ่อโจ้รับเข้ามาได้
เออ
คือผมคิดเห็นตอนที่พ่อโจ้ว่า พ่อรับหนูแล้วนะ
เออ
หนูไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ
เพิ่นให้ใจมาผมก็ให้ใจเพิ่นกลับครับพ่อ
เออ
บ่ต้องเอาหยังหลายครับ
ยังจำได้ทุกคนเห็นบ่เมื่อวันแรกที่เข้ามา
จำได้ จำได้ครับ
ทุกวันนี้ก็จำได้อยู่
คือมันเทื่อแรกของชีวิต
เออ
ผม ผมจำบ่ลืมเลยครับพ่อ
อื
เทื่อแรกของชีวิตเทื่อที่
ม
ที่พ่อโจ้ว่า
เออ
หนูไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ
พ่อรับหนูแล้ว
แม่นคนแรกเลย พอจำได้อยู่วันแรกเลย
คนแรก
แล้วบัดนี้พวกหลานเอ๊ะจั่งใดอะถามดู เอ๊ะจั่งใดที่เขามีมีวิธีใดที่เขาอยู่มาแบบเขาอยู่ได้หยังคือแบบว่า อยู่ผ่านอุปสรรคนี่มาได้เอ้าเทื่อเป็นคำแนะนำให้คนรุ่นหลังมานะเทื่อคนใหม่ๆอาจสิอยากมาก็สิว่าเขาอยู่จั่งใดเอ๊ะจั่งใดคือจั่งอยู่มาได้เท่าปานนี้เอาเว้าให้ฟังดูบักหลายเอ๊ะจั่งใด
อยู่จั่งใดให้อยู่รอด อยู่จั่งใดให้อยู่
เออ
อยู่จั่งใดให้อยู่เป็น
เออ
อยู่จั่งใดให้อยู่ได้ซุมื้อจั่งซี้
อืม
หนึ่งแหละ เราก็คิดนำงานแม่นบ่พ่อ
อืม
หนึ่งเราคิดนำงาน คือเราได้นอนปึ๊บเราบ่ต้องคิดอิหยัง ขึ้นรถปึ๊บนอน
เออ
นอนตื่นขึ้นอาบน้ำเฮ็ดงาน
อืม
ผู้ใดสิว่าอิหยังก็ช่าง จั่งซี้แหมครับ คือเราบ่ได้สนผู้ใด มีประชุมเราไปประชุม
อืม อืม
มีงานเฮ็ดเราไปเฮ็ดงาน
อืม
มีถ่าย เอ็ม วง เอ็ม วี เราไปถ่าย
อืม
มีถ่ายพ่อโจ้เอิ้นไปถ่ายงานจั่งซี้เออ
อืม
ได้ครับ สบาย
อืมสรุปแล้วคือมันอยู่ที่ตัวเราบ่
อยู่ที่ตัวเรา
อื
ที่เราทำ
ม
นะครับผมอันนี้
อืม
อันนี้คือบ่อยากให้พี่น้องว่าเออเงาะน้อยเก่งอย่างนั้นอย่างงี้
อืม
ไม่ครับ
อืม
คืออยากให้ทุกคนสู้
อืม
ผมบ่ได้ว่าผมเก่งหรอกครับ แต่ว่าผมก็คิด ผมก็ว่าผมสู้มาแต่โดนโดนแล้วล่ะ
เออ
แม่นครับบ่อยากให้คนทุกคนคิดว่า เออ อย่างงั้นอย่างงี้ไม่ต้องนะครับ
แล้วว่าที่อ้าวเว้าต่อบักหลาว่าก่อน
ผม ผมก็ว่าผมสู้คักสู้แน่แหละ สู้มานี่
โอ้ตัวอยู่ส่ำนี้
ทนแดดทนฝนมา
มุมปีเสยนึกว่าสิบ่รอดนึกว่าสิไปแต่สามเดือนแรก
ครับ
เห็นเจอฝนบัดนี้บัดนี้ความมีสัมมาคารวะลูกอันดับหนึ่งต้นๆเลยแม่นบ่
ครับผม
ต้นๆเลยอันดับหนึ่งเลยคือมาก่อนต้องความมีสัมมาคารวะความวิริยะอุตสาหะนี่คือส่วนหนึ่ง
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
บัดนี้รู้สึกว่าเจ้าของอะสรุปคือยังไงคือเราพอใจแล้วเนาะในสิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้ตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มากไม่น้อยแต่ก็พอดีประมาณนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่ถึงบ่ได้สวยหรูมากมายและบ่ได้ทุกข์คือเก่าบ่ได้รวยคือเก่าแต่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคหมดล่ะ
แม่น แม่นครับ แม่น ครับผม อย่าง อย่างน้อยน้อยผมก็ได้มีอยู่มีกินกับในองค์กรสาวน้อยเรา
อืม อื ม อืมเนี่ยพี่น้องสุดยอด
ก็ อย่าง อย่างอื่นก็บักหล้าขอบคุณพ่อโจ
เออ เออ
นะครับ แม่นุช
เออ
คุณย่าสุภาพที่
อืม
พ่ออำนาจ
ครับผม
ที่ให้โอกาสบักหล้าได้เข้ามายืนในจุดนี้
อืม
นะครับ
สุดยอด
ก็บ่มีเพิ่นเราก็บ่มีในมื้อนี้ก็จั่งว่านั่นล่ะ
อืม แม่น แม่นแม่นล่ะเอ้าบาดนี้สุดท้ายนี่ฝากด้วยฝากพ่อพ่อแม่วันนี้อันอันคือว่ามีช่องยังยังถ่ายบ่หรือว่าจังไดติดตามทางไหนอ่ะขอกำลังใจพ่อพ่อแม่
ครับ ครับผม
เอฟ ซีสมัย
ก็
เอฟ ซี พ่อตุ้ยด้วยเอ้า
ขอบคุณพี่น้องก่อนอื่นเนาะครับเนาะ
เออ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามบักหล้ามาแต่
แรกเนาะ
แต่แรกแรกแต่หอบเสื้อผ้าเข้ามาโดม
แม่น
ตั้งแต่มื้อพู้น
อืม
แล้วก็ก็มาเรื่อยเรื่อยพี่น้องครับ
เออ
แล้วบักหล้าก็ได้ถ่ายช่อง ช่องเจ้าของแหน่
เออ
ช่อง
เนี่ย
บางทีก็บ่มีเวลาได้ถ่ายให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
เออก็ลงช่องใหญ่เนาะบางเทื่อบอสไทยก็พอโจเนาะไทยเรียวแต่หยังมันบ่
ก็ บาง แม่นครับแม่นครับก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น
เออ เออ
บัดนี้ก็สิค่อยค่อยถ่ายไปเรื่อยเรื่อยพอให้พี่น้องได้เห็น พอให้พี่น้องว่าบ่ได้ไปพู้นไปพี้
เออ
นะครับ ผมก็สิขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เออ เออ
แล้วก็แฟนคลับ อ่า ช่องพ่อตุ้ย
ครับผม
แล้วก็
สุคน
ทุกๆคนล่ะครับผมที่ติดตามนะครับผม
เนาะ เออ
อืม
สุดยอดตัวนี่
บักหล้าก็ฝากช่อง YouTube เงาะน้อยลำเพลิน Official ไว้นำนะครับพี่น้อง แล้วก็
มี TikTok มีหยังบ่
Facebook Facebook เงาะน้อยเพชรบ้านแพง
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
แล้วก็มีติ๊กตง TikTok บ่บางเทื่อ
TikTok เงาะน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อื มโอ้รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นตัวพี่น้อง
ครับ
มันต่างกับเมื่อเจ็ดแปดเดือนที่แล้วตัวนี้เอาจังไดก็สู้บักล่ะ
ครับผม
พอก็คือพอแหละคือเก่ากับเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเก่าเพียงแต่ว่า
ครับผม
ด้วยทุกอย่างเจ้าของก็ใหญ่ขึ้นแล้วแม่นบ่ล่ะอย่างเจ้าของก็มีตัวตนแล้วก็ต้องพ่อก็ต้องเบิ่งคนทั้งมาใหม่ๆตัวเท่ากับซอยกันตัวเนาะ
ครับผม
จังไดก็สู้เด้อบักล่ะเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ